ออน แกอย่าเพิ่งคิดมากเลยนะ แกลองไปถามแฟนแกดูก่อนว่าที่เขาส่งมามันจริงหรือเปล่า
แม่แกคลิปชัดเจนขนาดนั้นก็เห็นเห็นอยู่ว่าพี่ตาลแฟนมันอะควงอยู่กับผู้หญิงคนอื่น แทนที่แกจะให้กำลังใจเพื่อนแบบผิดๆฉันว่า แกยุให้มันเลิกกับแฟนน่าจะดีกว่า
แก แต่เรายังไม่รู้เรื่องที่แน่ชัดเลยนะ แกไปตัดสินคนอื่นเขาแบบนั้นได้ยังไง และคลิปที่ส่งมา มันอาจจะมีอย่างอื่นมากกว่านั้นก็ได้
นั่นน่ะสิ อาจจะมากกว่าแค่เดินควงก็ได้นะแก
ไม่เป็นไรตี เดี๋ยวฉันกลับไปคุยที่บ้านเอง
อีฟเงียบไปเลยนะ
เฮ้ย แก ดูข่าวนี้ดิ เนี่ย มีคนเก็บเงินบนรถแท็กซี่ได้ แล้วไม่ยอมคืนเจ้าของอ่ะ สุดท้ายโดนตำรวจจับ แล้วมันยังบอกอีกว่า เนี่ย มันเก็บเงินได้ก็ต้องเป็นของมันอ่ะ
แบบนี้ก็ได้เหรอ รู้ว่าไม่ใช่ของตัวเองยังแถไปเรื่อยอีก
สงสัยเพราะเงินเยอะอะเลยทำให้คนโลภได้แหละ
เฮ้ย คนสมัยเนี้ยก็เป็นแบบเนี้ยแหละ ถ้าเป็นฉันน่ะ ไม่ทำหรอก จะเอาไปก็ติดอยู่ในใจ จะเอาไปใช้ก็ไม่มีความสุขอ่ะ
มันคงต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแหละ
ใช่ไหม คนพวกเนี้ยมันสันดานไม่ดี สมควรแล้วแหละที่โดนตำรวจจับอ่ะ จะอยากได้ของคนอื่นไปทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ย ใกล้เวลาเข้างานแล้วอ่ะฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไม่เป็นไรนะออน ถ้ามีอะไรอ่ะ ค่อยคุยกับแฟนที่บ้านเอาเนาะ
ขอบคุณมากนะตี
พวกแก รีบไปกันเถอะ เดี๋ยวเข้างานสายหัวหน้าจะด่าเอา
เดี๋ยวก่อนครับ เมื่อกี้คุณเข้าห้องน้ำไม่ทราบว่าเจอกำไลทองของผมไหมครับ
กำไล อยู่ตรงไหนเหรอคะ ที่ชักโครกเหรอคะ
อ๋อ ไม่ใช่ครับ อยู่ตรงอ่างล้างหน้าครับ พอดีว่าเห็นคุณเข้าห้องน้ำต่อจากผม ผมก็เลยลองมาถามดูครับ
อืม ไม่เห็นนะคะ ตอนที่ฉันเข้าห้องน้ำก็เห็นของอยู่ตรงอ่างล้างหน้าตกอยู่อะค่ะ เออ อาจจะตกอยู่ที่พื้นก็ได้นะคะ
เหรอครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมลองไปดูอีกทีก็ได้เผื่ออาจจะตกไว้ที่พื้น แต่คุณไม่เห็นจริงๆใช่ไหมครับ
เออ ไม่เห็นค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
รีบไปทำงานกันดีกว่า
แก ฉันได้ข่าวมาว่าอิงที่ทำงานอีกสาขาหนึ่งอ่ะมันทำงานผิดพลาด เลยโดนรับผิดชอบคนเดียวเลยอะ
โห ไงงั้นน่ะ
เห็นเขาบอกว่ามันทำงานผิดพลาดร้ายแรงอ่ะอิงมันก็เลยโดนหักหลายตังค์เลยอะ
เอ้าแล้วก็โทษอิงคนเดียวเนี่ยนะ งานเอกสารมันก็ต้องเซ็นรับทราบกันหลายคนปะวะ
ก็ต้องถูกหักเงินแบบนั้นแหละ ก็ไม่มีใครรับผิดชอบอะโยนให้ใครได้ก็คงต้องโยนอะ
เฮ้ย บริษัทนี้เห็นแก่ตัวกันจังเลยเนาะ แทนที่จะช่วยกันหารแต่กลับโยนให้อิงคนเดียว น่าสงสารวะ
อีฟ ที่แกพูดแบบเนี้ย ถ้าฉันหรือออนทำงานผิดพลาดแกจะช่วยหารใช่ไหม
เอ้า ก็ถ้าทำผิดด้วยกันก็ต้องช่วยดิ
อีฟ แกซื้อกำไลทองตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อ กำไรเนี่ยเหรอ แฟนฉันซื้อให้เป็นของขวัญวันครบรอบอะ
อื้อหือ แฟนแกนี่น่ารักเนาะ
แล้วแกละออน แฟนแกว่าไง กลับไปกินหญ้าอีกละสิ
ตี เธอทำงานผิดพลาดอีกแล้วนะ ถ้าอย่าลืมส่งข้อมูลบ้านนมคาเฟ่สาขาที่เปิดใหม่ด้วยล่ะ ถ้าเธอแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้ว ก็ไปส่งงานฉันที่ห้องด้วย ฉันจะไม่กลับเด็ดขาดถ้างานยังไม่เสร็จ
อีฟ นี่มันงานลูกค้าอีกสาขาของแกนี่
แก ฉันเช็คใบสต็อกผิดอ่ะ พอฉันส่งไปอีกสาขาเขาก็เลยออกเอกสารมาผิดอ่ะ
นี่มัน เอกสารที่ต้องตัดยอดวันพรุ่งนี้เราไม่ใช่เหรอ จะทันเหรอแก
แกช่วยติดต่อลูกค้าให้ตีมันหน่อยสิ นี่มันลูกค้าแกนี่นะ
อะไรนะ แกทำผิด แกก็จัดการเองดิ ฉันไม่ว่างหรอกนะ และอีกอย่างป่านนี้ก็ลูกค้าเลิกงานไปแล้วมั้ง
แกก็ช่วยเพื่อนหน่อยสิ แกมีคอนแทคไม่ใช่เหรอ
เออ เดี๋ยวฉันส่งคอนแทคให้ก็ได้ แต่ว่าจัดการเองแล้วกัน ออน ฉันจะกลับบ้านละ แกจะกลับด้วยไหม
ไม่อ่ะ ฉันจะอยู่ช่วยตีก่อน
ตามใจละกัน งั้นวันนี้ฉันกลับละ ฉันรีบ
แกจะทำไงดีอ่ะ ฉันทันไหมเนี่ย
มา เดี๋ยวฉันช่วย แกโดนด่ามาอีกแล้วใช่ไหมตี
อืม โดนด่ายับเลยอ่ะ แถมไล่ให้ฉันไปกินหญ้าอีก
แกนี่โดนหัวหน้าเทศทุกวันเลยเนาะ ทนได้ไงวะ
จะให้ฉันทำไงได้ล่ะ จะให้ฉันลาออกหรือไง
เป็นฉันนะลาออกไปละ ไม่ทนให้เขามาโขกสับไร้ศักดิ์ศรีแบบนี้หรอก
แกจะพูดอะไรนี่ หัดดูความเป็นจริงบ้างนะ งานอะมันไม่ได้หาง่ายๆนะ
อ๋อ งั้นก็ก้มหน้าให้เขาด่าต่อไปเถอะค่ะ ไม่เด็ดขาดเอง เป็นฉันนะ ตบสักทีเหอะ
แกก็พูดได้เนาะ ไม่ได้เจอกับตัวนี่
ก็ฉันพูดจริงๆนี่นา อย่างฉันนะจะยอมให้ใครมาด่า ไม่มีทางจ้ะ คนเราก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันป่ะ
ฉันผิดเองแหละ ที่เขาด่าแบบนั้นอ่ะมันก็ถูกละ
ด่ากันขนาดนั้นน่ะ มันใช่เหรอวะ แกนี่ก็ทนมือทนตีนดีเหมือนกันเนาะ เหมือนไอออนเลยอะ สุดท้ายพี่ตาลก็มาสารภาพว่านอกใจแกนี่ แต่แกก็ไม่ยอมเลิกกับเขา แถมยังให้โอกาสอีก
ก็พี่ตาลเขาบอกว่าเขาเลิกกับคนนั้นไปแล้ว ฉันก็เลยให้อภัยเขา
หมามันเคยกินขี้ มันก็ต้องหาขี้กินดิ แกอะมันโง่ ไม่ยอมเลิกกับเขาเอง ฉันละนะเหนื่อยกับพวกแกจริงๆ ที่มีเพื่อนโง่ๆแบบเนี้ย ยอมให้เขาเอาเปรียบ ไม่มีปากไม่มีเสียง
อีฟ ลูกค้าโทรมารายงาน ว่าเธอส่งงานไปผิด รอบนี้เป็นรอบที่3แล้วนะ
หนูขอโทษค่ะหัวหน้า
เธอทำงานผิดซ้ำๆซากๆนี่เธอเป็นคนหรือเป็นสัตว์เซลล์เดียวที่ไม่มีวิวัฒนาการอะไรเลย
หนูขอโทษค่ะ หนูไม่ระวังเองค่ะ
ฉันละเบื่อจริงๆ ไม่ได้เรื่องเลย ลิงปีนมะพร้าวยังฉลาดกว่าเธออีก
ไงล่ะทีเนี้ย ไหนบอกว่าโดนแบบเนี้ยจะลาออกไง ปากเก่งดีนัก วันนี้ฉันโดนบอสบ่นอีกแล้วอ่ะแต่ก็ช่างมันเถอะ
ฉันก็เหมือนกัน คอยดูนะ ฉันจะลาออกให้ดู จะได้รู้ว่าถ้าไม่มีฉันแล้วจะลำบาก
จ้าพูดลาออกแบบนี้มากี่รอบแล้วล่ะ
ฉันไปจริงแน่ ฉันไม่ทนอยู่หรอก บริษัทกะโหลกกะลาแบบเนี้ย
ที่จริงอ่ะแกลาออกตอนนี้ก็ยังทันนะ
เอา ก็ฉันมีงานต้องรับผิดชอบจะให้ฉันทิ้งงานไปเฉยๆได้ยังไงล่ะ
แกนี่ก็ทนมือทนตีนเหมือนกันเนาะโดนเขาด่าขนาดนั้นแล้วอะ แสดงว่า ยังเจ็บไม่พอจะเดินไปตบเขา ไหนบอกว่า โดนแบบเนี้ยจะไม่ทนไง
ด่าแค่เนี้ยฉันไม่เจ็บหรอก ถือซะว่า ฟังหมาเห่าแล้วกัน
ฉันเลยอยากให้บอสมาได้ยินจริงๆลับหลังอะปากแซบ ต่อหน้านะตัวเล็กนิดเดียว
โอ้ แล้วออนอ่ะ มีเรื่องอะไรเหรอถึงออกไปเคลียร์กับแฟนอ่ะ
ออนมันจับได้อะว่าพี่ตาลยังไม่เลิกกับกิ๊กพอออนมันจะเลิกจริงๆพี่ตาลก็มาง้อ
มันไม่เลิกจริงๆหรอแก ออนอ่ะมันโง่ จะอะไรนักหนากับผู้ชายก็ไม่รู้ และเนี่ยกับผู้ชายคนเนี้ยให้อภัยเป็นร้อยครั้งแล้วมั้ง
คนมันรักอะแกไม่ใช่ว่าจะเลิกกันง่ายๆแกไม่เจอกับตัวแกไม่เข้าใจหรอก ฉันน่ะรู้ดีฉันผ่านมาละ
อ้าว ก็ฉันไม่ได้โง่นี่คะอ๋อถ้าฉันจับได้นะฉันก็เลิกเลย อ่ะนั่นไงมันเข้ามาละ
ฉันไม่อยากเจ็บแล้วอะ แต่เขาขอโอกาส ฉันจะทำไงดีอะตี
สภาพเนี้ย ไปไหนไม่รอด ยอมเป็นวัวเป็นควาย ให้เขาอยู่ต่อไปเถอะจ้ะ
หยุดพูดเลยนะอีฟเพื่อนกำลังเศร้าอยู่เห็นไหมเนี่ย
ฮัลโหลอีฟ ฉันเห็นพี่ก๊อฟผัวแกมาจีบคนในที่ทำงานเนี่ย เป็นแม่ม่ายด้วยนะ แกเห็นคลิปหรือยัง
พี่ก๊อฟ อย่าไปเลยนะ อยู่กับหนูนะ พี่จะมีใครก็ได้อะแต่ พี่ก๊อฟอย่าทิ้งหนูเลยนะ
เธอพูดเองนะอีฟ ปล่อย พี่ไปหาเขา
แล้ว พี่จะกลับมาหาหนูไหมอ่ะ
ถ้าเธอไม่วุ่นวาย ไม่งอแง พี่จะคิดอีกทีแล้วกัน ปล่อย
พี่ก๊อฟอย่าไปนะ พี่ก๊อฟอย่าไปเลยนะ ฉันทำใจไม่ได้อะแก เขาไปมีผู้หญิงคนอื่นน่ะ
แกปล่อยมันไปเถอะ ผู้ชายที่เห็นแก่ตัวแบบเนี้ย
แกจะให้โอกาสมันอีกเหรออีฟ
ทีแกละออน แกยังไม่เลิกกับพี่ตาลของแกเลย
ของฉันน่ะเขาบอกว่าเขาพยายามปรับตัวอยู่แล้วเขาก็บอกว่าเขายังรักฉัน แต่ของแกอ่ะ เขาบอกว่าเขาจะไปมีคนอื่นแกยอมเหรอ
ก็ ถ้ามันทำให้เขาอยู่กับฉัน ฉันก็ยอมอ่ะ
นี่แกจะไปยอมมันทำไมอ่ะ แกไม่มีศักดิ์ศรีเลยเหรอ
ก็ ฉันรักเขาอ่ะ ฉันขาดเขาไปไม่ได้อ่ะ
ตอนออนอ่ะ แกยังสอนเพื่อนได้เลย พอแกเจอกับตัวเองอ่ะ ทำไมแกไม่ move on ล่ะ
เฮ้ย มันไม่เหมือนกันนะเว้ย พวกแกไม่เข้าใจหรอก
ทีนี้แกเข้าใจหรือยัง พอคำเนี้ยมันย้อนมาหากับตัวแกเองอ่ะ
อืม พวกแกอย่าซ้ำเติมฉันได้ไหมอ่ะ
พวกเราอ่ะไม่ได้ซ้ำเติม แต่แกอ่ะอย่าอวดดีไปว่าคนอื่นว่าโง่อีกนะ ถ้าแกไม่ได้อยู่ในจุดเดียวกับเขาอ่ะ
พอแกมาอยู่จุดเดียวกับเขาอ่ะ แกจะด่าตัวเองไหมล่ะว่าแกโง่อะ
พี่เขาโทรมาแก สงสัยเขาต้องรอฉันอยู่แน่ๆเลยอะ
พูดอะไรไว้ทำไม่ได้สักอย่างชอบด่าคนอื่นว่าโง่เก่งเหลือเกิน
เจอกับตัวเองอ่ะ ไม่รู้จะสอนมันได้หรือเปล่า ทีเรื่องฉันอะนะ มันด่าฉันจะเป็นจะตายเลยอ่ะ
นี่แหละนะที่เขาบอกว่า ความผิดคนอื่นเท่าภูเขาความผิดตัวเองเท่าเส้นผม ใช่ป่าวะ ใช่ละมั้ง
เป็นไงอะแกเขางอแกปะ
อืมไม่อ่ะ เขาโทรมาบอกว่าจะไปนอนค้างห้องนี้นั่นไม่ต้องรอ เพราะว่า จะกลับมาวันพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
แล้วแกก็ยอมเนี่ยนะ
ก็ ฉันเสียเขาไปไม่ได้นี่แก อืมฉันรักเขาอ่ะ อืมทำไงดีอ่ะ
ทำใจแหละฉันว่า